โอ้ไม่ดอกลำดวนเจ้าไม่หวนกลับคืนว่าเราจะรักกันในวันวันนี้อาจลืมพี่เป็นฐานไฟเก่าแต่เขาคือไฟในกองฟืนปากเจ้าบอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราแค่บาง
ครับสวัสดีลูกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับครูเล่ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะครับครูก็จะมาพูดถึงเรื่องคำไวยพจน์นะครับคำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันหลายคำนะครับเป็นยังไงไปดูพร้อมกับเสียงเพลงกันเลยนะครับ
Shortinho pra shortinho
ครับเมื่อนักเรียนนะครับดูภาพประกอบและจดจำความหมายแต่ละคำแต่ละคำให้ได้ให้ขึ้นใจนะครับจากนั้นให้นักเรียนนะครับฝึกไว้นะครับว่าคำคำไหนหมายความว่าอะไรบ้างนะครับจดจำให้มากที่สุดเลยนะครับ
Shortinho, shortinho,
ครับหลายคนคงจำนะครับความหมายของคำไวยพจน์นะครับแต่ละคำแต่ละคำได้แล้วนะครับอันดับต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับด้วยการนะครับหาความหมายของคำที่คุณครูกำหนดให้นะครับลงในสมุดนะครับสิบข้อนะครับเสร็จแล้วนักเรียนนะครับส่งคำตอบให้คุณครูทางไลน์นะครับ ครับสำหรับคลิปนะครับภาษาไทยเรื่องคำไวยพจน์ของคุณครูโอเล่ก็มีมาฝากลูกๆนักเรียนแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
แฟนเก่าก็คือกับผักกาด เบิ่งคือจะสะอาดนะ แต่มันก็มีสารพิษเด้อ
เป็นแค่ผู้บ่าวน้อยบ่แม่นผัวน้อย ความผิดเล็กน้อยบาปแน่แต่ก็บ่หลาย